โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ได้มาด้วยความบริสุทธิ์
ขอถวาย
ขอถวาย
คุณพระพุทธ
คุณพระพุทธ
คุณพระธรรม
คุณพระธรรม
คุณพระสงฆ์
คุณพระสงฆ์
จิตใจจำนง
จิตใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ขอให้ครบดวงแก้ว
ขอให้ครบดวงแก้ว
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้ครบดวงมาร
ขอให้ถึงพระศรีอาน
ขอให้ถึงพระศรีอาน
นิพพานัสสโยโหตุ
สาธุพร้อมกันเนาะ
สาธุ สาธุ
ความปรารถนาใดๆ ที่เป็นบุญเป็นกุศลที่ญาติโยมได้ถวายภัตตาหารในเช้าวันนี้ และปัจจุปัจจัยในเช้าวันนี้ ปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วไซร้ด้วยจิตอันเป็นบุญเป็นกุศล ก็ขอให้สำเร็จผลโดยฉับพลันในกาลทุกเมื่อ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเต ภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อะทาสิเม อะกาสิเม ญาติมิตตา สะขา จะเม เปตานัง ทักขิณัง ทัชชา ปุพเพ กะตัง อนุตตะรัง นะหิ รุณณัง วา โสโก วา ยา วัญญา ปะริเทวะนา นะตัง เปตานะมัตถายะ เอวัง ติฏฐันติ ญาตะโย อะยัญจะโข ทักขิณา ทินนา สังฆัมหิ สุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตัง หิตายะ ฐานะโส อุปะกัปปะติ โส ญาติธัมโม จะ อะยัง นิทัสสิโต เปตานะปูชา จะ กะตา อุฬารา พะลัญจะ ภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิ ปุญญัง ปะสุตัง อะนัปปะกันติ ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง สูปะพยัญชนะสัมปันนัง กาลีนัง โภชนานัง อุทกัง วรัง ปุณฑกะ ปูเชมิ ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะตวายานามัทายานามันตนายานาวิภูสนายายาวาเทวะอิมาสกายาสถิติยายาปนายา วิหิงสุภารติยาพรหมจริยานุกหายาอิติกุรานันจะเวทนังปริหังคามินวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ ยาตราจะเมภวิสติอนวัจตาจะพาสุวิหารโรจาติเตสังอันตรายาจามิโสติภคยังสุขังพลังภวันตุเตขอโชคดีมีชัยถูกหวยรวยเด้อ
สาธุ
นายโยม น้องสาวโยมน้องสาวเยไล
อ่า
ก็ตั้งแต่วันที่30 ตุลาไปก่อนสงกรานต์ งานมันไม่ลงตัวเคลียร์กลับมานะ ถ้าไม่กลับมันจะมีปัญหาเสียเงินเสียทอง
นะ ไม่รู้เลยตอนนี้ยังไม่ได้ตังค์
แต่มึงนอเติงดิเดือนเหมาะนะโหเด้อเหอะ
บอกเขา
ว่า
แค่ที่อาตมาพูดเลย
ถึงเมษาเหรอ
ทำบบุญเงียนดีบบุญ
ถ้าไม่มาก็ ตัวใครตัวมันนะ
โอ้มามันไม่มีตังค์มาเดี๋ยวเพื่อจะมาแต่ไต้หวันมานี่นั่นไม่ได้เปลือง
โอจูรีไพ
ค่ารถอีก
รวมเลยไปเลยอุ้ยขนาดพวกสแกมเมอร์เนาะ
ค่าเครื่องบินอีก
เออ
ระวัง
ไปขนาด
ไต้หวันในสร้างเฮียไต้หวัน
จะเสียเงิน
เหรอ
เสียเงินก้อน
ย่านตำรวจจับบอกอาจารย์
ช่วง เมื่อหลังเมษาไปแล้วนั่นแหละระวังจะเสียเงิน
เพราะว่าเขาไปแบบไม่ถูกเนาะเขาไปแบบผีน้อยมันตำรวจจับบางทีตำรวจมาเขาก็รี่เลย
เสียเยอะด้วยไม่ได้เสียน้อยน้อยยากอยู่
โอ้ไปเทตรงไหนแล้วนะโอ้
ถ้ารีบกลับแล้วรีบ
ไปแล้วไปหยาดน้ำแล้วโอ้ ดู ต้องอธิษฐานไหม อธิษฐานว่าไงอะ
ไม่ได้อธิษฐาน
ไม่ได้อธิษฐานเหรอ นึกว่าโตมาอยากเป็นหมอเป็นครู ไม่ได้อธิษฐาน <coughs> ฉลาดมากเลย
เงียนบบุญประจำ
อ่ะ
โอ้โนนอเติงจื
ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ
เอา